สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านชากาแฟก็จะมาบอกวิธีการชงชาเขียวนะคะ การชงชาเขียวนี้ชงแก้วต่อแก้วเลยนะคะ ความหอมของชาเขียวจะหอมกว่าชงเป็นแก้วใหญ่ๆค่ะ ไว้นานๆมันจะไม่ค่อยหอมนะคะ ก็จะใส่ชาเขียวใส่ถุงกรองนะคะ อยู่ที่หนึ่งช้อนกับอีกครึ่งช้อนค่ะ แก้วนี้จะชงอยู่ที่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะไปใส่น้ำร้อนให้ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร แล้วก็แก้วของคาร์เนชั่นที่มีสเกลบอกมันจะอยู่ที่ หก ออนซ์นะคะ เนี่ยค่ะ หก ออนซ์ค่ะ หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร นะคะ เราก็คนให้ชาเขียวแตกตัวนิดนึง ก็ชักไปชักมาอยู่ที่ สามถึงสี่ รอบนะคะ ความเข้มของน้ำมันก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ ก็นะคะ หอมมากเลยนะคะ ถ้าชงแก้วต่อแก้วอะค่ะ ก็จะได้แล้วนะคะ ทีนี้ใส่น้ำตาล ช้อนน้ำตาลเราก็อยู่ที่ สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ ตักมาหนึ่งช้อนค่ะ น้ำตาล แล้วก็จะบิดน้ำชาเขียวออกนะคะ จากถุงกรองก็จะมีที่หนีบ บิดออกเลยนะคะ น้ำสต๊อกที่ได้กับน้ำตาลจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ ค่อยใส่นม ส่วนนมผสมนี้จะมีสูตรบอกอยู่นะคะ ติดตามคลิปนะคะ จะมีการบอกสูตรนมด้วยนะคะ นี่คือนมผสมที่เราผสมไว้แล้วนะคะ เราจะใส่อยู่ที่ เจ็ดสิบ มิลลิลิตร ค่ะ
เราก็เทลงแก้วเลยนะคะ สำหรับนมผสมที่เราได้มาแล้ว ก็คนให้เข้ากันนะคะ ชาเขียวแก้วนี้เราจะขายอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทนะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ก็ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามช่องบ้านชากาแฟนะคะ ช่องบ้านชากาแฟก็จะมีเมนูน้ำต่างๆมาทำให้ดูอยู่เรื่อยๆนะคะ กดติดตามเราไว้นะคะ เราจะมีเมนูมาบอกเรื่อยๆค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ ชาเขียวแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ แล้วก็ปิดฝา แล้วก็เทนมข้นจืดลงไปอีกทีค่ะ เทนมข้นจืดลงไปเลยนะคะ ก็ได้แล้วนะคะ ชาเขียว ทางร้านเราจะใช้เป็นชาตามือนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเข้ามาติดตามช่องบ้านชากาแฟค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ